นี่ออกมาใส่เบ็ดครับ เหยื่อเขียด ลองเบิ่งว่าคือบ่ครับ เหยื่อเขียด ใส่แล้วล่ะ เขียดก็เขียดจะนาบ้านเฮานี่แหละครับ เบิ่งว่ามื้อนี้มันสิหมานบ่มื้อแลง นี่ครับ ใส่เหยื่อเขียดถิ่มไว้ประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวมื้อแลงสิมายามมันอีกอยู่ เอาใส่ถิ่มไว้ก่อนครับ เพื่อมัน นี่แหละครับ เบิ่งว่ามันสินั่นบ่ เขาก็เริ่มถอกแล้วครับ เขาถอกแล้ว คือเก่าอยู่ เดี๋ยวแลงเดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับ ครับ เหยื่อเขียด เขียดจะนา คู่นี้ใส่แล้วแล้วมันแล้วครับ ครับ คู่นี้ ยังอยู่เด้ เบ็ดเหลือครับ ใส่บ่หมดซ้ำ ลองเบิ่งครับ คันมื้อแลงมัน คันมันกินก็สิใส่ถิ่มไว้อีกอยู่ ลองเบิ่งก่อน น้ำข้างล่างนี่ โอ้ เห็นบ่ครับ ตัวนี้สวบแล้ว ครับผม เดี๋ยวมื้อแลงสิพาเบิ่งอีกครับ ว่ามันสิหมานบ่ ส่ำนี้ก็ใส่แล้วแล้วมันแล้ว เบิ่งครับ บรรยากาศข้างหลัง งามอยู่เด้เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวมื้อแลงเดี๋ยวพามาเบิ่งครับว่ามันสิหมานบ่ คันบ่หมานก็สิได้กู้มื้อแลงนี่แหละ <laughs> โอเคครับผม ได้เวลามาหายามปลาแล้วที่นี่ หมานบ่เนาะมื้อนี้ อ้าว เก่าอยู่ เอา ตาย สิมากินให้กูเลยบัดนี้เนาะ โอ้ ว่านี่กินบ่กินตัวนี้ อ้าว หลังนี้ครับพี่น้อง ติด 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 ติดครับ ติด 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 เรียบร้อยแล้วหลังนี้ เดี๋ยวปลดปลากันครับ โอ้ย ยังคือเก่าอยู่ ตาย มาอีกวะมื้อนี้ โอ้ย ตาย ตาย เอ้า ปลาข่อน้อย เห็นบ่ครับ มันปลาข่อน้อย <laughs> อ้าว ใหญ่ตัวสั่น เอ้ย ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ ยังคือเก่าอยู่ อ๋อ หลังนี้ครับที่ เรียบร้อยอีกแล้ว เห็นดิ ไคอยู่ครับ ไคอยู่ นี่ตัวนี้ โอ้ย นี่ได้ป่นตัวนี้ โอ้ย นึกว่าบ่กิน กินอยู่ตัวนี้ เอา ไคอยู่ครับ มื้อนี้หมานอยู่ ได้ปลาสี่ห้าตัวอยู่ ไคอยู่ครับ ไคอยู่ มื้อนี้พอได้ป่น พอได้ป่นไปเฮ็ดงานอยู่มื้ออื่น ถือว่าคันประเมินบ่สู้เหยื่อกิเลสที่ผมเคยใส่ตอนเข้าในถอกครับ ถือว่าบ่ผ่าน ได้ปลาสี่ตัวหนึ่ง คิดว่าปลามันสิลงแล้วครับ ปลามันสิลงแล้ว มันบ่ค่อยกินเหยื่อ ปลามันสิเต้นนะครับ ปลามันสิเต้นช่วงนี้ มันหน้าหนาวแล้ว มันสิเข้าหน้าหนาว ปลามันสิเต้นเด้ ปลาสิเต้นลงแล้ว ลงสาลงหยังไปแล้ว โอเคครับ มื้อนี้ก็ถือว่าผ่านอยู่ พอได้ป่นได้หยังอยู่ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสิลงใหม่